ครับผมไม่เอาสิบเรื่องนะครับผมจะคัดมาห้าเรื่องนะครับหนังที่ผมดูเท่านั้นนะครับไม่รวมหนังที่ผมไม่ดูนะหรือว่ามีใครบอกมานี่ผมไม่รวมนะครับ เฉพาะหนังที่ผมดูมาแล้วนะครับผมห้าเรื่องเท่านั้นก็จะมีหนังไทยหนังฝรั่งนะครับผมหลักๆนะครับผมที่ผมดูกันเยอะหนังไทยกับฝรั่งหนังเกาหลีบ้างแต่หนังเกาหลีไม่เข้าตาปีนี้ แม้ว่า Decision to Leave อ่ะมันจะค่อนข้างดีแต่ว่าผมยังไม่ให้ top ห้าแต่ top สิบน่ะน่าจะมีนะฮะ Decision to Leave แต่ว่าไม่พูดถึงเพราะมันเป็น top สิบนะครับซึ่งผมไม่จัดผมจัดแค่ top ห้านะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะใครชอบหนังเรื่องไหนนะครับพูดคุยในช่องแชทได้นะครับ เรื่องแรกนะครับที่ผมชอบนะฮะแล้วก็ผมก็ว้าวนะครับผมผมดูใน stream นี่ฮะ เพราะว่าไม่ฉายในโรงเรื่องนี้ Disney Plus เอาลง stream แล้วผมดูวันแรกเลยผมยังจำได้เลยนะคุณยาคูนะฮะ แนะนำให้ผมดูคุณยาคูแฟนคลับเจ้าป่าเขย่าโรงเนี่ยขอบคุณคุณยาคูด้วยพิมพ์ในช่องแชท บอกว่า พี่เจ้าป่าลองดู บาบิอาเนี่ย Barbarian วันพรุ่งนี้ลง Disney Plus ผมก็เฮ้ย ทำไมลง Disney Plus ว่าไม่ลงในโรงอะไรเงี้ยแต่ผมเคยเห็นข่าวแล้วนักวิจารณ์ Rotten อ่ะดีอะไรเงี้ย แล้ววันรุ่งขึ้นอ่ะผมก็ดูเออตามที่คุณยาคูอ่ะแนะนำ แม่งดีจริงว่ะ <laughs> สุดยอดอ่ะสุดยอดนะ มันเป็นหนังที่มันเป็นทุนเล็กนะครับผมหนังแบบหนังอินดี้เลยอ่ะ ทุนสร้างไม่ถึงสิบล้านเหรียญนะครับผมเรื่องนี้ ผมรับประกันนะใครดูอ่ะสนุกทุกคนเลยนะครับผม จริง ทุกคนนะต้องบอกว่าสนุกเรื่องนี้ฮะ นะครับ มันหักมุมคือถ้าเกิดในใจผมนะสั้นๆนะ ผมให้เทียบเท่าอ่ะ หรือว่าใกล้เคียงดีกว่าอ่ะใกล้เคียง ใกล้เคียงพวก Get Out มีความใกล้เคียงในเรื่องของความสนุกแล้วก็ความตื่นเต้นหักมุม เดาไม่ถูกอะไรพวกเนี้ยเออ เหมือนกับ Sixth Sense อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าไอ้พวกนั้นอ่ะมันขึ้นหิ้งนะครับผมมันขึ้นหิ้งแต่เนี้ยมันเป็นรุ่นหลัง รุ่นหลังที่เป็นฟอร์มต่ำ ไอ้พวกนู้อ่ะมันฟอร์มทุนสร้างสูงกว่าแต่เนี้ยเป็นเป็นหนังทุนเล็ก แล้วก็ดาราที่เล่นเนี่ยฮะอ่าจอร์เจน่าเคมเบลอ่ะเนี่ยฮะในโปสเตอร์เนี่ยโอ้โหยกนิ้วให้เลยนะสุดยอดว่ะ ผมไม่ค่อยรู้จักเธอนะเธอเล่นแบบหนังเล็กๆมาเลยแต่เรื่องนี้อ่ะ ฉายแสงเลยแล้วก็แบกหนังทั้งเรื่องเลยอ่ะแล้วก็เล่นดีมากเลยอ่ะ คือ เหมือนคนธรรมดาเลยฮะไม่ใช่ดาราเลยเลยอ่ะ แล้วก็ธรรมชาติมากเลยฮะอืมมีการ casting coach นะครับผม นะ acting coach อ่ะอย่างดีเลยแล้วก็เธออ่ะแจ้งเกิดจากหนังเรื่องนี้เลยนะฮะ แจ้งเกิดเลยผมพูดเลย ใครดูเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องจดจำนะครับผมกับ จอร์จิน่าเคมเบลนะฮะนางเอกของเรื่องแล้วก็อีกคนหนึ่งนี่ฮะที่เล่นดีก็คือจัสตินลองนะพระเอกนะครับผมซึ่งเขาอ่ะเล่นหนังสยองขวัญระทึกขวัญมามาก่อนนะครับผมเช่น Drag Me to Hell นะแล้วก็ Jeepers Creepers ภาคแรกนะครับผมอืมภาคสองด้วยนะ เขาก็ธรรมชาติเขาก็ยังยัง ยังมีฝีมืออยู่ อืม ยังมีฝีมือแล้วก็ยังมีเขี้ยวเล็บ ว่าเฮ้ย ผมเนี่ยเล่นหนังสยองขวัญแนวอย่างเงี้ยมาก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะเฮ้ยฝีมือยังยังได้อยู่ซึ่งก็จริงๆนะฝีมือยังได้อยู่นะฮะจัสตินลองอ่ะอืมนะฮะโอเคเรื่องนี้ไปดูได้นะเป็นหนังในดวงใจเรื่องแรกแต่ผมไม่จัดอันดับนะไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะไม่ใช่นะฮะอันนี้คือรวมๆมาห้าเรื่องผมจะไม่จัดอันดับนะครับผมผมหยิบมาห้าเรื่องที่ผมชอบในปีนี้ในดวงใจนะครับผมเรื่องแรก Barbarian เรื่องที่สองเนี่ยครับนะครับผมทำไม AVATAR จึงเป็นหนังหนังดวงใจของผมผมมองว่าหนังเรื่องนี้อ่ะเขาพยายามแล้วก็ตั้งใจขยายจักรวาลของแพนโดล่าแล้วก็ทำได้ดีนะครับผมเป็นนิยามของมหากาพย์มหากาพย์ของเจมส์คาเมรอนผมก็เข้าใจแล้วว่าเป็นยังไงนะครับผมมันซึ้งลึกซึ้งแล้วก็มันละเอียดนะครับผมเขาเขียนบทอะค่อนข้างดีเลยในสายตาผมนะแม้ว่าคนทั่วไปจะไม่ชอบแต่ในสายตาผมอะค่อนข้างดีแล้วก็เป็นการปูที่ละเมียดดีแล้วก็สามารถสานต่อไปยังภาค สาม สี่ ได้ตรงนี้แหละสำคัญเลยนะครับมันจะมีตัวละครรุ่นใหม่นะครับเป็นเจนใหม่นะครับผมเช่นไอ้ลูกของไอ้เจ๊กไง สามสี่ คนน่ะเออนั่นแหละสานต่อแล้วมีไอ้ตัวลูกของนายพันโคลิดอีกอืมไอ้สไปเดอร์อะไรเงี้ยมันเป็นเจนที่จะสานต่อไปยัง สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ยซึ่งพอไปดูมาแล้วอ่ะก็น่าจะทำได้เลยฮะไม่ใช่แบบขี้โม้ไปเรื่อยไม่ใช่ทำได้จริงตรงนี้แหละผมผมชอบตรงนี้เลยอ่ะมันมันเป็นการปูทางไปไปยังภาค สาม สี่ ได้อย่างได้อย่างดีแล้วก็มีทิศทางที่ว่าน่าจะทำได้แล้วก็อีกอย่างที่โดดเด่นคือเรื่องของ ซี จี นะครับผมมันพัฒนาขึ้นกว่าภาคก่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยฮะเมื่อสิบสามปีที่แล้วเยอะเลยถ้าเกิดใครไปดู IMAX สาม ดี นะไม่ต้องเลเซอร์หรอกฮะไม่ต้องเลเซอร์ที่ไอคอนหรอกหรือว่าวันนี้อ่ะมันฉายแล้วฮะที่พารากอนพวกเนี้ยไอ้นั้นน่ะยิ่งต่างไปอีกนะฮะโอ้เป็นอีกเจนเลยถึงขั้นว้าวเลยนะฮะถ้าเกิดไปดู IMAX Laser สาม ดี Avatar น่ะโอ้คนละคือว้าวเลยคือดีมากอะฮะมันไปอีกขั้นหนึ่งแต่ถ้าเกิดดู IMAX สาม ดี แบบแบบเครื่อง IMAX เก่าอ่ะมันก็ยังไม่ว้าวเท่ากับเลเซอร์เลเซอร์มันจะว้าวกว่าอันนี้ไปอีกเกรดเลยเป็นประสบการณ์ใหม่เป็น experience ใหม่เลยฮะ IMAX Laser สาม ดี Avatar น่ะนี่แหละฮะเป็นสิ่งที่ในดวงใจที่ผมที่ผมให้อืมในปีนี้ Avatar นะครับผมต่อมานะเรื่องที่สามนะครับ Top Gun แน่นอนเลยฮะ คือเรื่องนี้อ่ะผมอ่ะ <laughs> อยู่ในใจผมตั้งแต่ผมดูครั้งแรกเลย แล้วผมดูสองครั้ง รอบหนึ่งผมดู IMAX กับธรรมดา โอ้ สุดยอดจริงว่ะ อืม คือผมให้นะ ส่วนตัวผมนะ ไม่รู้ใครไม่รู้ว่าไงนะ เป็นหนังเครื่องบินรบที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะฮะ เรื่องนี้อะฮะ จริงๆนะ ถ้าเกิดผมชอบนะ ผมชอบมากกว่าภาคแรกอีกอะ เป็นหนังเครื่องบินรบที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับผม ไอ Top Gun Maverick นี่ฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคิดดูดิ เออ ดีกว่าภาคแรกในเรื่องของงานสร้างนะครับผม ในเรื่องของฉากการถ่ายเครื่องบินนะผมขับไล่กัน แล้วก็มีกล้องไปติดอยู่ในห้องคนขับอย่างเงี้ย กล้องมันเล็กลงไง เขาก็ไปติดได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีมุมอ่ะที่มันแปลกใหม่ มันสดใหม่ ทำให้คนดูอ่ะมันตื่นเต้นว่าเฮ้ย เราไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนเนี่ย เอากล้องไปถ่ายมุมอย่างนี้มาก่อนเลยนะ Top Gun เนี่ยเป็นเรื่องแรกนะ อะไรเงี้ย เออ แล้วมันดู ดูตั้งใจอ่ะครับ ดูมันตื่นเต้นอ่ะ อืม ไอ้ทอมครูซอ่ะ มันก็ทำท่า แต่เขาไม่ได้ขับจริงหรอกฮะ เขานั่งข้างหลัง ทำท่าขับเลยเนี่ย แล้วก็หนังอ่ะเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างจะโอเคในเรื่องการเล่าเรื่อง มันไม่เบื่อนะฮะ มันเป็นหนังเครื่องบินที่มีกลิ่นของภาคแรก แต่ผมมองว่าความตื่นเต้นน่ะมากกว่า อืม มากกว่า เอาอยู่ๆฮะ มีภารกิจ แล้วก็ไป ไปปูตัวละคร อืม เรื่องเบื้องหลัง แล้วก็เอาอีกละ อ่า ทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วความแตกต่างของบทเนี่ย มันจะไม่ใช่เรื่องรักไง อันนี้ อันนี้สำคัญเลย คือภาคแรกอ่ะ มันจะเน้นเรื่องรัก อืม ของไอ้ทอมครูซเนี่ยฮะ ไอ้มาโวลิก กับไอ้ครูนะครับผม ครู ครูที่สอนนะ นะฮะ แต่ภาคนี้เขาจะโฟกัสไปที่กลุ่มของ ของมิตรภาพซะเยอะ ความสัมพันธ์ของ ของแก๊งนักบินมากกว่าภาคแรกอีกอะฮะ มากกว่านะครับผม ภาคแรกอะโฟกัสไปที่เรื่องความรักซะมากกว่า เออ มันทำให้หนังอะมันอีกแบบหนึ่งจากภาคแรก อืม เรื่องของเนื้อเรื่องอะนะครับ ส่วนตัวผมอะผมชอบเนื้อเรื่องของภาคนี้มากกว่าด้วยนะครับผม ไอ้แก๊งนักบิน เออ ดู ดูมันจะลึกกว่านะครับผม แม้ว่าภาคแรกอะมันจะมีความดราม่าในเรื่องของไอ้ตัว ไอ้ตัวกูสนะฮะ เพื่อนพระเอกอะมันตายไง อืม นะครับผม อันนั้นอะ อันนั้นหนักเลย ดราม่าหนักเลยฮะ แต่ภาคนี้อะดราม่ามันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เออ มันกำลังดีนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของไอ้มาโวลิกที่มันอายุเยอะขึ้นนะ มันจะเกษียณแล้วฮะ อืม แล้วมันก็มีอีกเจนหนึ่งนะฮะผม ซึ่งอายุห่างกันเยอะอะไรเงี้ย มาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนความเห็น แล้วก็มาปรับตัวด้วยกันน่ะ มันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งของกลุ่มนักบินนะ ความสัมพันธ์ระหว่างลูกศิษย์นะครับผม กับไอ้พระเอก ไอ้มาโวลิก ซึ่งเป็นครูสอนละ เออ มันดู มันดูโอเคเลย ตรงนี้นะฮะ แต่ไม่ได้เข้าจีนนะ ที่เห็นรายได้ พันห้าร้อย ล้านเนี่ย ไม่ได้เข้าที่จีนเรื่องนี้ อืม นั่นแหละ เป็นหนังในดวงใจเรื่องที่สามของผมนะครับ โอเคนะ พักก่อนนะ One for the Road นะฮะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังไทยที่ผมชอบที่สุดในปีนี้ อืม มันจะมีหนังในดวงใจผมค่อนข้างจะหลายเรื่องหนังไทยนะ ก็จะมีอะไรบ้าง มี Six Character ด้วยหนังของหม่อมน้อยนะครับผม มายาพิศวงนะฮะ แล้วก็มี อ่า Faces of Anne นะครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนี่ยจะมีอยู่สามเรื่อง แต่ผมมาดูละ ผมถามใจตัวเองว่าชอบเรื่องไหนที่สุด ผมชอบเรื่องนี้ ผมชอบที่สุดเลย อืม เพราะว่าเรื่องนี้อ่ะ ที่ผมชอบนะ เหมือนเดิม เรื่องของมิตรภาพนะครับผม ท็อปกันเนี่ยของกลุ่มแก๊งนักบิน
Licensing reimagined.
เออ แล้วก็กับ กับ กับครู ลูกศิษย์กับครูด้วยตรงเนี้ย มันไม่ใช่ความสัมพันธ์เชิงเรื่องรักไง มันจะแตกต่าง ผมชอบความแตกต่าง ซึ่งปกติหนังอะมันจะมีเรื่องรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันดูเลี่ยนละ อย่างท็อปกันเนี่ยเป็นเรื่องของกลุ่มแก๊งนักบินนะครับผม แล้วก็ความสัมพันธ์กับครูนะ ไอ้พระเอกเป็นครูแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องดูแลรุ่นน้องอะไรเงี้ย เรื่องนี้ก็เหมือนกัน หนังเรื่องนี้นะฮะ ใครบางคนไปดูนะ จะมองว่ามันเป็นหนังรัก แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่นะครับผม
Artlist I O.
อืม เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เรื่องที่สำคัญของหนังเรื่อง One for the Road เนี่ย เป็นเรื่องมิตรภาพและความสัมพันธ์นะ ระหว่างนี่ฮะ ไอ้บอสเนี่ย ไอ้พระเอกกับไอ้เนี่ย กับเพื่อนมัน ผมจำชื่อไม่ได้ละ จำชื่อได้แต่บอส นั่นแหละ ความสัมพันธ์ แล้วมันมีเรื่องของความดราม่านะครับผม เรื่องครอบครัวอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วย ไอ้เรื่องรักนะที่ไปอ่ะ ไปอำลาแฟนเก่าอ่ะฮะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ ที่มันเป็นองค์แรกอ่ะ เออ แต่พอเข้าองค์ที่สาม องค์ที่สองเนี่ย มันค่อยๆทะยานนะครับผม กราฟของหนังอ่ะ มันทะยานขึ้น มันไปเป็นเรื่องของ ของความสัมพันธ์ของไอ้สองคนเนี้ย เบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะ ค่อนข้างเยอะมากเลยอ่ะ แล้วมันหักมุมด้วย
Licensing reimagined.
เออ มันสร้างความเซอร์ไพรส์นะครับผม ตามสไตล์ของหนัง จี ดี เอช ได้ และค่อนข้างดีเลย แล้วองค์สุดท้ายเนี่ย ผมว่านะเป็น เป็นช่วงเวลาที่ ที่ดีมากเลยฮะ ที่ผมดูในโรง ผมดูในโรงนะเรื่องนี้ องค์สุดท้ายของหนังเรื่องนี้อ่ะ มัน มันเป็นช่วงของคล้ายๆแบบ magic time อ่ะ เป็นช่วงความมหัศจรรย์ของหนังอ่ะ อืม ผมมองว่าต้องดูในโรง องค์สุดท้ายของหนังอ่ะ อืม ต้องดูในโรงเท่านั้น เป็นแบบ magic time นะ เป็น เป็นความอัศจรรย์ของหนัง ซึ่งหนังอ่ะมันดู มันดูทำให้คนดูเข้าไปอยู่ในหนังได้ หลังจากการปูองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองมานะครับผม พอองค์ที่สามเนี่ย มันทำให้คนดูอ่ะอยู่ในหนัง แล้วอินไปกับมันได้อย่าง อย่างเต็มที่เลย แล้วการถ่ายภาพอะไรช่วงองค์สุดท้ายอ่ะ แล้วเนื้อเรื่องเนี่ย การแสดง การถ่ายภาพเนื้อเรื่องนะ การเซอร์ไพรส์ มันดูดีมากเลยนะฮะองค์ที่สามอ่ะผมดูครั้งเดียวแล้วก็ผมจำความรู้สึกนั้นได้เลยแล้วก็ผมอ่ะ มาดูครั้งที่สองละเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงอัศจรรย์ตอนดูครั้งแรกนะองค์สุดท้ายนะองค์ที่สามอ่ะอืมเรื่องเนี้ย แล้วก็หนังเนี่ยก็เข้าไปชิงออสการ์นะครับผม ไทยก็ส่งไปนะแต่ตกรอบไปละ <laughs> ตกรอบ shortlist ไปแล้วนะฮะตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ One for the Road เนี่ย ซึ่ง ตกไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าหนังไทยอ่ะไม่ใช่แนวออสการ์อยู่ละใครๆก็รู้นะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นหนังเกาหลีหนังฝรั่งเศสหนังอิหร่านอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงหนังยุโรปอ่ะ มันก็ตกรอบแต่ว่า ถึงยังไงนะฮะหนังเรื่องนี้ก็มีดีกรีนะครับผม ไปฉายที่เทศกาลซันแดนนะฮะซันแดนนะฮะเทศกาลหนังอินดี้ที่ใหญ่ที่สุดที่ของอเมริกาน่ะ แล้วก็ได้รางวัลติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับผม นะฮะมันก็เป็นเครื่องการันตีนะว่าหนังเรื่อง One for the Road น่ะ มีคุณภาพแล้วก็ดีในระดับหนึ่งนะฮะจนได้ไปฉายที่เทศกาลหนังซันแดนนะครับผม นะฮะ <laughs> Tales of the Jedi นะครับอันนี้ส่วนตัวนะ <laughs> คือผมอ่ะเป็นแฟน Star Wars ครับผมนะครับใครใครติดตามช่องผมเนี่ยก็จะรู้นะว่าผมอ่ะ ชอบ Star Wars นะครับผมแล้วก็ติดตามกันมาตลอดตั้งแต่เด็กๆละอืมตั้งแต่ผมแบบอยู่อนุบาลเลยฮะผมดู Star Wars ดูวิดีโออะไรพ่อผมเช่ามาดูอะไรเงี้ย ผมก็ชอบตั้งแต่นั้นเลยเออ อันนี้ส่วนตัวคือว่ามันมีซีรีส์แอนิเมชันอยู่อันหนึ่งนะฮะ ที่มันมาอุดช่องโหว่ต่างๆที่แฟนคลับอ่ะเขาสงสัยก็คือนี่ฮะซีรีส์ Star Wars Tales of the Jedi นะครับผม ซึ่งเป็นซีรีส์ขนาดสั้นๆนะครับผมมีอยู่หกตอนมั้ง อืมนะ แล้วดูชั่วโมงเดียวก็จบละ นะครับตอนละสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยเออ สิบ สิบห้านาทีนะครับผม มันก็จะมีเรื่องของอโซก้าอะไรเงี้ยที่แฟนๆสงสัยว่าทำไมเก่งจังวะอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญนะฮะ ความเป็นมาเป็นไปนะฮะของเขาดูกูนะครับผมอืม ว่าทำไมเขาเข้าไปดูด้านมืดได้กลายเป็นลูกศิษย์ของดาร์ธซีเดียสได้อะไรอย่างเงี้ย คือความคิดทัศนคติเขาอะเปลี่ยนไปได้อย่างไรนะครับผม แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกมีเรื่องของแมสวินดูด้วย มีเรื่องของแนวความคิดของสภาเจไดนะครับผม นะครับ แล้วมีเรื่อง การพบ กันนะครับผมของเขาดูกูกับดาร์ธซีเดียสแล้วก็ มียัดเดิลนะครับผมเป็นเจไดนะฮะเพศหญิงนะครับผมเผ่าพันธุ์เดียวกับโยดาเนี่ยฮะไปเห็นอะไรเงี้ยเออ คือรู้ด้วยนะฮะมีคนรู้ด้วยว่ะ นะครับผมไอแผนการเนี่ยไอแผนการ Order หกสิบหก อ่ะอืม Order หกสิบหก อะครับผม อืมคนไอเขาดูกูอะไรไปทำเรื่องไว้อะไรเงี้ยแล้วก็มีแผนการมีคนรู้ด้วยแต่ว่าบังเอิญว่า ไอ้ข่าวคราวเนี่ยมันไม่ถึงที่สภาเจไดนะครับผมมันรู้แค่ บางคนแล้วก็แล้วก็หายสาบสูญไป นะครับผม อาจารย์ไซฟ้าดีเอสอะไรเงี้ยเออ เนี่ยคือเขาจะเล่าไอ้ไอ้สิ่งที่มันยังมีช่องว่างอยู่แล้วก็แฟนคลับยังไม่รู้อืมเขาก็จะเล่าเสริมเข้าไปในระยะเวลาแค่ ชั่วโมงกว่าๆเงี้ย มันก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างเยอะขึ้น อันนี้ไม่ใช่หนังแอนิเมชันนะครับไม่ใช่หนังแอนิเมชันในดวงใจนะผมย้ำนะฮะ เป็นซีรีส์แอนิเมชันนะครับผม นะครับ สำหรับผมอ่ะไม่ใช่พวก อ่าอะไรอ่ะ Miss Marvel ของ Marvel ไม่ใช่นะฮะ <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ Bad Batch ด้วยเพราะว่า Bad Batch อ่ะมันยังไม่เข้าในปีนี้มันเข้ามกราไงมันก็อยู่ปีหน้าไงนะครับผมนะฮะมันก็มีเนี่ย <laughs> Tales of the Jedi นะครับผมที่ดูโอเคอยู่แล้วก็ผมดูสดไงวันนั้นน่ะผมดูสดด้วยแล้วก็มีคนเข้ามาดูอะไรเงี้ยนะครับ Star Wars อืม แต่ว่าไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว มกราคมเนี่ยมันจะมี Bad Batch ละอืมสิบกว่าตอนน่ะ เข้ามาฉายแล้วฮะ ต้นเดือนมกราคมเลยเนี่ยหลังปีใหม่นะครับผมซีซั่นสองนะฮะก็ติดตามดูกันได้นะครับสำหรับคอนเทนต์ Star Wars นะที่ Disney Plus นะครับผม แล้วก็จะมีซีรีส์ Live Action คนแสดงอีกนะครับผม Ahsoka นะครับผม Mandalorian ซีซั่นสามนะซีซั่นสามนะฮะ แล้วก็พวกอะไรอะ Acolyte อะไรเงี้ยปล่อยมาเรื่อยๆนะครับผมอืมดีน่าติดตามกันนะครับโอเคนะ